เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Air Combat นะครับผมและตอนนี้เราอยู่กับ Jet Fighter เอฟ หนึ่งร้อย รุ่น A Super Saber นะครับผมแล้วก็พร้อมกับนักบินอีกหนึ่งนายเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม
เอาเลยนะครับ
Air Combat Legend และตอนนี้เราอยู่กับ มิก สิบเก้า นะครับหรือว่าชื่อเต็มของมันเนี่ยมิโคยันเกอร์ลูวิกมิก สิบเก้า พี Farmer นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าใครอยากเล่นในเกมนี้นะครับยังไม่สามารถโหลดได้ใน Play Store ตอนนี้นะครับเพราะว่าเกมนี้ยังอยู่ในขั้นตอนระหว่างการพัฒนานะครับรู้สึกว่าตอนนี้มีกองเรือของเราด้วยนะครับเนี่ยกองเรือที่ให้ทำลายนะครับก็เหมือนวอลวิงเลยนะครับที่มีกองเรือให้ทำลงทำลายอะไรว่าผมได้เข้ามาเล่นเกมนี้ได้ยังไงนะครับก็คือได้รับคำเชิญมาจากทีมผู้พัฒนานะครับว่าเออสามารถเล่นเกมนี้ได้นะโอเคได้ครับผมเลยจัดมาให้เลยถึงเราจะตามเครื่องมิกไม่ทันแต่ missile กูตามทันเว้ยโอเคปล่อยไป โดนไปแตกไป นัดที่สองแตกครับตรงนี้เป็น missile อากาศสู่อากาศนะครับก็คือ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะติดตั้งอะไรนะครับนี่คือโฉมหน้าของ missile ที่เราสามารถติดได้นะครับแต่ว่าต้องปลดล็อกไปตามเลเวลนะครับโอ้โหของแต่งเยอะมากนะครับของมันเยอะมาก anti-ship missile anti-radar ต่อต้านเรดาร์เลย ว้าวของติดตั้งเนี่ยเยอะมากนะครับเป็นลูกระเบิดนะครับที่เราสามารถติดตั้งกันได้นะต้องปลดล็อกตามเลเวลจริงเหรอเนี่ยยิงได้สวย ยิงเข้าไปแล้วครับ ติดตามผลนะ แตกโดนครับโอเคนะครับมีการเปิด flare เกิดขึ้นผมยิง missile อัดเข้าไปเลย โอเคเพื่อนเก็บไปนะครับ เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Air Combat Legend โอ้โหไม่ได้พูดชื่อนี้ยาวนานมากๆนะครับผมเรียกได้ว่าเกม Air Combat Legend เนี่ยเราได้หายกันไปตั้งนมนานเลยนั่นเองครับตั้งแต่สมัยที่ผมทำช่องแรกๆเมื่อประมาณ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปีที่แล้วเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะย้อนหวนวันวานนะครับผมกลับมาสู่ Air Combat Legends วงเล็บในชื่อเก่ากันนั่นเองครับอย่างที่บอกไปนะครับผมว่า Air Combat Legends เนี่ยมันเป็นชื่อเก่าแล้วนั่นเองครับตอนนี้ปัจจุบันนะครับมันได้อัปเดตมาเป็น Metal Storm เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งตั้งแต่ในอดีตนะครับผมตั้งแต่ที่มันยังเป็นเวอร์ชัน Air Combat Legends เนี่ยช่องของเรานะครับผมก็ได้มีโอกาสได้ไปทดสอบเป็นตัว test beta กันด้วยนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเกมเกมนี้นะครับมันอยู่เคียงข้างกับช่องของเราเนี่ยมาตั้งแต่แรกเลยนั่นเองครับแล้วก็ผมเนี่ยก็สามารถเคลมได้เต็มปากเลยนะครับผมว่า Air Combat Legends นะครับช่องของเราเนี่ยเป็นช่องคนไทยแรกๆเลยนะที่ได้มีโอกาสไปเล่น beta test สมัยที่มันยังสมจริงมากกว่านี้แล้วก็มีความหลากหลายมากกว่านี้นั่นเองครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ได้ถูกเปลี่ยนนะครับผมจาก Air Combat Legends นะครับกลายมาเป็น Metal Storm กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราก็จะหยิบ gameplay ของ Metal Storm ตัวนี้นะครับมาหวนคืนกันนั่นเองครับว่าหลังจากที่ Air Combat Legends นะครับผมได้มีการอัปเดตครั้งใหญ่แล้วนะครับผมสภาพตัวเกมภายในเนี่ยจะเป็นอย่างไร จะมีความสนุกเหมือนเดิมหรือเปล่านั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มาในยุคแรกๆที่ผมทำช่อง YouTube ไม่ทันนะครับมาไม่ทันในช่วงยุคของ Air Combat Legends นะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้นั่นเองครับบอกได้เลยว่าสมัยนั้นเนี่ย Air Combat Legends ถือว่าเป็นเกมเครื่องบินในมือถือที่สมจริงที่สุดที่เคยมีมาแล้วนั่นเองครับเกมมือถืออย่างนั้นเหรอใช่เกมมือถือสำหรับในเกมนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะโหลดมาเล่นด้วยกันนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยสามารถโหลดมาเล่นได้ตามปกติแล้วนั่นเองครับสามารถเล่นในคอมก็ได้อย่างเช่นผมตอนนี้นะเนี่ยมีเมาส์โผล่ขึ้นมาด้วยนั่นเองครับหรือว่าถ้าใครยังไม่มีคอมแล้วอยากเล่นเกมนี้นะครับสามารถโหลดใน Play Store ก็สามารถทำได้นั่นเองครับก็สามารถ add เพื่อนกันมาได้ตามปกตินะครับผมแล้ว clan ผมเนี่ยก็ยังอยู่ด้วยนะครับ Thai Air Force ซึ่งสร้างไว้ตั้งแต่นมนานมากๆแล้วนะครับผมมีประชากรอยู่นิดๆหน่อยๆแล้วก็ได้แบรนด์ตัวนี้มาเป็น test pilot ด้วยนั่นเองครับเป็นสัญลักษณ์ว่าเราเล่นมาตั้งแต่ test จริงๆนะครับมาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเปิดคลิปมาอย่างยืดยาวกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาโชว์ gameplay กันสักหน่อยนะครับว่าจะมี gameplay อย่างไรแล้วก็น่าเล่นน่าโหลดมาเล่นหรือเปล่านั่นเองครับแต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวอะไรกันมากกว่านี้นะครับมองไปที่มุมบนขวานะครับตอนนี้เนี่ยมีสัญลักษณ์คำว่า coming soon อยู่นั่นเองครับภายในอีกเจ็ดชั่วโมงนิดๆนะครับผม Dassault Rafale นะครับผมจะถูกอัปเดตเข้ามาในเกมนั่นเองครับนั่นหมายความว่าเกมนี้ก็ยังมีการอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้เราก่อนที่เราจะไปเล่น gameplay กันเดี๋ยวมารีวิวกันคร่าวๆก่อนดีกว่าว่าภายใน Metal Storm ปัจจุบันนี้เนี่ยมีเครื่องบินประมาณไหนแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้จักมาก่อนหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เคยเล่นแล้วก็เลิกเล่นไปแล้วนะครับเผื่อจะมีโอกาสได้แวะเวียนกันเข้ามานะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับผมที่เป็นสีๆแล้วแบบนี้นะครับเป็นการ์ดที่เป็นสีๆก็คือเป็นเครื่องบินที่ผมปลดล็อกได้นั่นเองครับก็จะมี เอ สี่ Skyhawk นะครับ เจ สามสิบห้า เอฟ ห้า เอฟ หนึ่งร้อยหก Delta Dart นะครับแล้วก็ มิก ยี่สิบเอ็ด มี Tornado นะครับผมแล้วก็ Intruder นะครับมี เอฟ สิบสี่ Tomcat ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นลำนี้กันนั่นเองครับแล้วก็ Phantom Mirage นะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยผมยังไม่ได้ปลดล็อกนั่นเองครับเพราะว่าเพิ่งกลับมาเล่นได้ไม่นานนั่นเองครับก็จะมีเครื่องบินประมาณนี้ผมจะไปอย่างรวดเร็วนะมี Super Sabre ครับมี Farmer Fighter นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องบินรัสเซียแล้วก็จะมีจากัวนะครับผมมี Fokker Mirage นะครับ Mirage คนละรุ่นกับตัวตัวที่ผมมีนะนี่ ตัวนี้จะเป็น Mirage สามครับแล้วก็ทางตัวที่ยังไม่ได้ปลดล็อกเนี่ยเป็น เอฟ วัน ต่อจากนั้นนะครับผมก็จะมี Viggen นะครับผมมีซูยี่สิบห้านะครับ เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Aardvark นั่นเองครับแล้วก็มิกยี่สิบเก้าก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเลเวลผมยังไม่ถึงแล้วนั่นเองครับก็หมายถึงเลเวลของ hangar ตัวนี้ถ้าคุณอยากได้เนี่ยก็จะต้องจำเป็นจะต้องอัพเครื่องบินหรือว่าซื้อเครื่องบินมาอัพนั่นเองครับก็จะได้ เอ็กซ์ พี ปลดลำต่อๆไปสำหรับลำที่ยังไม่ได้ปลดนะครับก็จะมี เอฟ สิบหก Fighting Falcon เลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นขวัญใจของชาวไทยในช่วงนี้เลยนั่นเองครับเพราะว่าเป็นเครื่องบินที่ไปหย่อนไข่ใส่เขมรบ่อยเหลือเกินนะครับผมลำนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี เจ สิบ นะครับของจีนนะครับมิกสาม สิบเอ็ด เอฟ เอ สิบแปด Hornet นะครับผมแล้วก็ เจ เอฟ สิบเจ็ด นะครับมีซูยี่สิบเจ็ด เอ สิบ ก็มีนะครับผมตัวนี้เลยแม่โมเดลสวยมากๆนะครับผมในแต่ละลำนะบอกได้เลยว่าโมเดลของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ เอฟ สิบห้า Eagle นะครับผมแล้วก็ Mirage สองพัน ซู สามสิบ ซู สามสิบสาม แล้วก็ Super Hornet ก็มานะครับ Fullback ก็มี Super Flanker ครับซู สามสิบห้า แล้วก็ Berkut ก็ยังมีนะครับผมเป็นเครื่องบินทดสอบนะครับแต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็เอายัดเข้ามาด้วยนั่นเองครับถ้าใครสนใจสะสมก็มาโหลดเกมนี้เล่นได้นะครับมีไต้ฝุ่นครับตัวนี้แล้วก็ในค่ายของฝรั่งเศสนอกจากไต้ฝุ่นแล้วเนี่ยก็ยังมี Dassault Rafale ที่กำลังจะมาในอนาคตอีก เจ็ด ชั่วโมงภายภาคหน้าด้วยนั่นเองครับ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู เอฟ ยี่สิบสอง ครับ เจ ยี่สิบ แล้วก็ ซู ห้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับเป็นตัวปิดท้ายไปแม่บอกได้เลยว่าแต่ละโมเดลของมันเนี่ยทำได้ละเอียดดีนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยงามเลยดูดิรอยหมุดแล้วก็ความคมของมันเนี่ยสุดยอดไปเลยนะครับผมสำหรับสายเครื่องบินในมือถือเนี่ยน่าจะชื่นชอบกันโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับส่วนเครื่องบินที่เราจะเล่นในวันนี้นะครับก็จะเป็น เอฟ สิบสี่ Tomcat นั่นเองครับอาวุธที่มันให้มาเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันผมจะยังไม่ลงลึกในเรื่องของ stat ในวันนี้นั่นเองครับเพราะว่าไม่ใช่คลิปการรีวิวแต่ว่าเป็นการรีวิวของตัวเกมโดยรวมๆนั่นเองครับก็จะเป็นประมาณนี้นะอาวุธประเภทแรกนะครับผมเป็นขีปนาวุธนำวิถีด้วยความร้อนนั่นเองครับหรือว่า ไอ อาร์ Missile นั่นเองครับ Infrared Short Range Missile ก็จะติดเป็นตัว Sidewinder มาให้นะครับผมก็จะมีทั้งหมดสี่ลูกประมาณนี้ครับแล้วก็ขีปนาวุธนำวิถีด้วยเรดาร์นะครับหรือว่า Fox ทรี นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวเอกลักษณ์ของ Tomcat เลยนะครับผมก็คือ เอ ไอ เอ็ม ห้าสิบสี่ Phoenix นั่นเองครับตัวนี้เนี่ยเอาไว้ยิงระยะไกลได้ดีมากแต่ว่าในเรื่องของระยะใกล้ๆเนี่ยมันอาจจะห่วยแตกนิดนึง <laughs> นิดนึงนะนิดนึงแล้วก็ปืนใหญ่อากาศครับตัวนี้ก็จะให้มาเป็น Vulcan หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่าสไตล์แบบนี้ผมว่า Vulcan แน่ๆนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะไม่ลงลึกรายละเอียดนะครับผมแต่ว่ามาดูกันคร่าวๆส่วนเรื่องความสามารถพิเศษของ Tomcat นะครับผมก็จะมีตัวนี้เลย Swing Wing นะครับผมตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราหุบปีกนะครับมันก็จะทำให้เราบินเร็วขึ้นแต่ถ้าเรากางปีกปุ๊บเราจะเลี้ยวเร็วขึ้นแทนนั่นเองครับในส่วนต่อมานะครับผมก็จะเป็น Passive Skill อีกตัวหนึ่งนั่นเองครับก็จะเป็น Cruising Altitude นั่นเองครับเวลาที่เราอยู่ในความสูงตั้งแต่ สองพัน เมตร จนถึง สี่พัน เมตรเนี่ยถ้าเรามีการหุบปีกของเราเข้ามานะครับความเร็วของเราจะเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเป็นลักษณะพิเศษของเครื่องบินที่สามารถหุบปีกได้นั่นเองครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะไม่มีความจำเป็นแล้วนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นเลเวลหรือว่าดามง damage อะไรในคลิปนี้นั่นเองครับค่อยมาลงลึกกันภายหลังนั่นเองครับโอเคประมาณนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันได้เลยสัก สามสี่ เกมเนาะเพราะว่าเกมนี้มันเร็วครับผมปะลุยกัน เอาเลยครับก็มาอยู่กันในเกมแรกกันเลยนะครับผมกับด่าน Stormbreaker นั่นเองครับซึ่งนี่ก็จะเป็นฉากเปิดตัวนะครับผมก่อนเริ่มเกมทุกๆ ครั้งนั่นเองบอกเลยว่าเท่ระเบิด อยากให้ Modern Warship มีแบบนี้มั่งจังนะคือเรือเรียงกันหรือหลายๆลำเนี่ยให้มันดูเป็นกองเรือเนี่ยน่าจะเท่ไม่หยอกนะครับโอเคสไตล์การเล่นของ เอฟ สิบสี่ นะครับเริ่มต้นมาเดี๋ยวผมขอทิ้งระยะห่างแล้วก็เพิ่มระดับความสูงตัวเองนิดนึงเพราะว่า Phoenix เนี่ยมันใช้ระยะในการเล่นค่อนข้างมากนั่นเองครับอยู่ไกลๆไว้แล้วก็คอยทำ damage support ในช่วงต้นเกมก็จะเป็นอะไรที่ดีมากโอเคล็อก Fox Three มาครับยิงไปก่อนนัดแรกครับผมแล้วก็นัดที่สองล็อกมา เอฟ สิบสี่ ฝั่งนู้นเขาคุกวงในแบบนี้นะครับผมเขาก็จะใช้ Fox Three ได้ไม่ไม่ถนัดนะครับมันเป็นสายที่เล่นระยะค่อนข้างไกลนะนี่ยิงสาดไปเลยนะครับทำให้อ่า damage ศัตรูเนี่ยมันลดเอ้ย เอช พี มันลดไปได้เยอะที่สุดนั่นเองครับให้เพื่อนของเราเนี่ยเล่นได้อย่างง่ายดายโอเคเจอ เอฟ สิบสี่ ครับ มาล็อก ไอ อาร์ ไป เรียบร้อยโอ้โหได้มันเป็น assist ก็ยังดีวะแล้วก็ Intruder ครับตัวนี้ค่อนข้างถึก ค่อนข้างถึกค่อนข้างถึกเกาะเขาหนาเกิน ผมตีวงมา โอ้ได้มาเป็น assist อีกแล้ว <laughs> ชีวิตของ เอฟ สิบสี่ อย่างเราโอ้ Cobra Manual เฉย ไม่ใช่ครับชนซาก แหมพูดซะดูเท่เลยที่ไหนได้บินชนซากแล้วก็ Draken ครับ เฮ้ยเขาก็ชนซากเหมือนกันอะมาล็อกปืนยิงเลยนี่ไงได้มาอีก kill หนึ่งครับเก็บเป็นสองครับ assist สาม แล้วก็เหลือ ไอ อาร์ อีกหนึ่งลูกผมให้กับ เอฟ สี่ Phantom ไป โดนหรือเปล่าครึ่งหลอดครับผมเขากดพลุ flare มาแต่ว่าไม่ทัน เดี๋ยวผมขอขออนุญาตไปเก็บ refill ก่อนนะคือเกมเนี้ยเราสามารถ refill ได้ครับในกรณีที่กระสุนหมดหรือว่า missile หมดนั่นเอง แล้วเจอเป็น Draken ครับทันไหมเนี่ย Draken เขาเป็นสาย dogfight ซะด้วยโอเค หลบ dogfight ได้ครับแล้วก็ล็อก Fox Three มายิงไปใส่ เอฟ สิบห้า ครับผมไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า โอ้ยไม่ตายเว้ยเดี๋ยวขอดอดโอ้ยดอดไม่ทันครับตัวนี้เราน่าจะตายนะ ล็อก Draken ให้เพื่อนครับ แล้วก็ Fox Three โดนไปเรียบร้อยครับ ขอพูดไปก่อนโอ้เขาสาดปืนกลใส่เราครับแบบนี้ก็ไม่รอด เครื่องบินสาย Delta Wing พวกนี้นะครับมันจะเป็นสาย turn fighter เป็นหลักเวลาเราเจอเข้าหลังแบบนี้โอกาสรอดยากยากนะโอเคครับแต่ตรงนี้มุมเราสวยครับซัดไปก่อนครับ เอ ไอ เอ็ม ห้าสิบสี่ Phoenix ครับและเก็บไป kill หนึ่ง ตัวที่สองครับผม เอฟ สิบสี่ เหมือนกันและเรียบร้อยอืมเพื่อนเก็บ kill ครับเราได้เป็น assist มา Draken เราเมื่อกี้ครับตายไหมเนี่ยไม่ตายนะ <laughs> ไม่ตายครับแต่ว่าเพื่อนเราเก็บได้นี่แหละหน้าที่ของเราครับแล้วก็เล็งลำไกลๆครับเป็น เอฟ สิบห้า ซัดไปก่อนเลยล่วงหรือเปล่าไม่ล่วงครับหนึ่งร้อยเก้าสิบหก damage ยังมี ไอ อาร์ เหลืออยู่ครับเดี๋ยวเราบิน dogfight สู้กับพี่แกสักนิดนึง Intruder ครับแต่ว่าผมจะเล่นเป็นตัวลำเลือดน้อยๆล็อกมาด้านหลังครับเรียบร้อยครับน่าจะเก็บได้ไม่ยากและตามด้วย เอฟ สี่ Phantom ล่วง อุ้ยไม่ล่วงว่ะ ปืนกลสาดเข้าไป เก็บงาน เรียบร้อย ด้านหลังเข้าครับ ดาเคน ดาเคนนี่น่าจะเอาเรื่องผมอยู่นะ เขาเล็งเขาเล็งผมหลายรอบแล้ว นี่ไง ครึ่งหลอดไปดิน้อง หมุนตัวกลับไปครับ แล้วก็ล็อกปืนกลมาสาดรอไปก่อนเลยพลุโอเค ไม่โดน damage ครับ ยังไม่โดนนะ แล้วก็ด้านหน้าครับ เขาเล็งเราอยู่ไหมเนี่ย ไม่รู้ ซัดปืนกลไปก่อน โอ้โห โดนไป สองร้อยหกสิบสาม damage ครับสำหรับฝั่งศัตรู ฝั่งเราเลือดเหลือน้อยแล้วเหมือนกัน หันกลับมาครับ ล็อก ไอ อาร์ ไม่ ปืนกลก็พอ เรียบร้อย เรียบร้อยไปน้อง แล้วก็ Phantom ครับ อืมหนึ่งนัด ขอปิดอีกนัดหนึ่งไป ไม่ต้องครับ ไม่ต้องถึงกับปืน และเรียบร้อยครับผมจบไปอย่างสวยงามด้วยสกอร์ ยี่สิบ ต่อ สิบสอง นั่นเอง ไง หนึ่งพันห้าร้อย สกอร์นะครับผม ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ kill เยอะขนาดนั้นครับ แต่ว่าถ้าเรื่องของการ assist แล้วก็ทำ damage โดยรวมเนี่ย เราปล่อย missile ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราก็ทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้สกอร์ตอนจบเกมมาค่อนข้างเยอะด้วยเช่นกันนั่นเองครับ ก็ได้มาเป็นอันดับหนึ่งไป ส่วนอันดับที่สองครับเป็น Fokker MiG ยี่สิบสาม ครับ แล้วก็ตามด้วย เอฟ สี่ Phantom ประมาณนี้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นหน้าเหรียญที่เราได้นั่นเองครับ บอกได้เลยว่าถึงแม้ว่าเราจะ kill ได้ไม่ถึงสิบนะ แต่ว่าเราก็ได้อยู่เยอะอยู่นะครับ ประมาณนี้ โอเค เกมแรกจบไปด้วยสกอร์ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อกันในเกมที่สองกันได้เลย เอาเลยครับ ก็มาอยู่กันในเกมที่สองกันเลยนะครับ กับฉากเปิดตัวสุดเท่อีกแล้ว <laughs> ฝั่งศัตรูมีอะไรบ้าง ไหนดูซิมีอะไรน่ากลัวบ้าง เออ มี เอฟ สิบสี่ สองลำกับ เอฟ สิบแปด น่ากลัวอยู่เหมือนกันครับ step เดิมครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ระยะความสูงของเราก็คือประมาณ สองพัน เมตรนะครับ แล้วก็ค่อยๆหลอยมันทีละลำทีละลำนะ ประมาณนี้ครับ อันนี้คือสูตรการเล่นของผมเองนะครับ เล่นมาตั้งแต่ Air Combat Legends ผมก็เล่นประมาณนี้นะครับ ลำที่หนึ่งครับ Fox ทรี ลำที่สองครับ Fox ทรี อีกอันหนึ่ง ไม่มีแล้วครับ อืม ไม่เอา เปลี่ยนเป้าหมาย เปลี่ยนไปลำนี้ครับ ลำใกล้ๆ โอเค Delta Dart ครับผม แล้วก็ Eagle ยิงใกล้ขนาดนี้ไม่ ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับ ต้องยิงระยะไกลๆนะสำหรับเจ้าตัว Fox ทรี ของเรา แล้วก็อันนี้ครับ สาดปืนกลไปเลย เรียบร้อยหนึ่งลำครับ เอฟ สิบห้า ยังไงต่อดี แล้วก็กางปีกออกมาเลย สาดเข้าไป โอ้โหโดนเต็มๆครับสำหรับ missile ฝั่งเขา โดน Sidewinder เหมือนกันนะครับ Sidewinder ปึ๊บประมาณนี้ก็พอ พอมองเห็นศัตรูครับ แล้วก็ล็อกเลย เอฟ สิบแปด ครับ Fire แล้วก็ Delta Dart Delta Dart เก็บไว้สองก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บลำที่เหลือก่อน เอาแต้มก่อน เรียบร้อยครับ ได้มาอีกหนึ่ง kill ฝั่งนี้ครับ เอฟ เอ สิบแปด Super Hornet Fire Delta Dart ครับ Delta Dart แค่ปืนก็พอ เรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนเป็น Fox Fox ทรี ครับ ล็อก เอฟ สิบสี่ ระยะไกลๆ ตายหรือเปล่า ไม่น่าตายนะ ผมว่าไม่ตายจริงด้วย ไม่ตายก็ไม่ตาย เอาอีกลำหนึ่ง นี่ไงโดนเต็มๆครับ เปลี่ยนเป็น ไอ อาร์ ครับ ล่า เอฟ สิบแปด ต่อเลย ยิงต่อ โดนเข้าไปครึ่งหลอด Delta Dart ครับ เดลต้าดาน่าจะตายหรือเปล่าวะ ไม่ตายครึ่งหลอดเว้ยเอายังได้อยู่ยังได้อยู่ พลุ ไม่น่าหลบได้นะอุ้ยหลบได้เฉย <laughs> มุมนี้ไม่น่าหลบได้นะ นิดนึงนิดนึง สาดเข้าไป โอเคพลุ หลบหนึ่งหลบสอง เหลืออีกอันหนึ่งหลบหลังเขา อันนี้เขาใช้ปืนล็อกเราครับ ขอญาตขอญาต เสียงปืนทุกคนได้ยินเสียงปืนได้ไหมโอเคเฮ้ยฝั่งข้างบนเขาสตออะไรกันเนี่ย <laughs> เขาบินสตออะไรกันทำไมมันเอื่อยๆเฉยๆเรียบร้อยครับ เอฟ สิบห้า เอ้ย เอฟ สิบแปด โดนเก็บเอ้ย เอฟ สิบสี่ โทษทีพูดผิด และเรียบร้อยครับเราโดนเก็บไปด้วยปืนกลของฝั่งเขา แต่รอบนี้เราจะแพ้ไม่ได้ครับเดี๋ยว win rate ตกตอนนี้ผมยังคง win rate ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ ถ้าแพ้ปุ๊บนี่เหลือ แปดสิบห้า แน่นอนทรงนี้ โอเค Phoenix ล็อกได้ครับยิงไปเลย Phoenix ล็อกได้อีกรอบหนึ่ง โอเค หวังว่าเขาจะไม่พลุนะ โดนสองป่ะวิ่งนี้พลุป่ะเนี่ยไม่พลุครับ แล้วก็เตรียมตัวไปล็อก ไอ อาร์ ใกล้ๆเลย มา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 นิดเดียวเพื่อนนิดเดียว ไอ อาร์ ครับล็อกมายิงไป อันนี้ต้องถึงไหมเนี่ยอ่ะยิงก็ได้ ตอนแรกกะว่าจะเอาปืนก็พอแต่ไม่ต้องครับเอา missile ดีกว่าเพื่อความชัวร์ เดลต้าดาร์ระยะใกล้ๆยังโดนอยู่โอเควิ่งนิดเดียวเอง ผมกางปีกแป๊บนึง เพื่อนสาดไปแล้วครับเราพุ โอเคได้มา แล้วก็ล็อกมาครับ ยิง เรียบร้อยได้มาอีก kill หนึ่งได้มาเป็น assist โอ้และเรียบร้อยครับเราตายไป เอาจบพอดี <laughs> จบพอดีแต่เรายังชนะอยู่นะครับ แล้วก็จบด้วยสกอร์ยี่สิบต่อสิบสี่นะ สกอร์เป็นอันดับหนึ่งอีกแล้วนะครับ เอ็ม วี พี นะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ครับ kill สิบแล้วก็ตายไปสองตายไปเยอะเหมือนกันครับเกมนี้แล้วก็ assist สี่แล้วก็สกอร์ทั้งเกมครับภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้เราก็เก็บได้มากที่สุดในเกมละแล้วก็ สังหารได้มากสุดด้วยนั่นเองครับมา อยู่ในเกมที่สามกันเลยนะครับผมแต่ว่าเสียงผมเริ่มจะหายไปแล้ว <laughs> ไม่ได้อัดคลิปนานครับเวลาอัดคลิปกลับมาทีไรปุ๊บอัดแป๊บเดียวเสียงหายเรียบร้อยมาแต่ว่าอยู่ในเกมที่สามแล้วนะครับผมผมจะย้ายไปเล่นลายใหม่บ้าง ขอเช็คดูก่อนว่าฝั่งศัตรูเนี่ยมีอะไรน่ากลัวบ้าง ไม่ค่อยมีอะไรน่ากลัวนะจะมีแต่ อาร์ตวาร์คครับที่เขาจะเล่นระยะไกลขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเขาก็จะมี missile Fox Three เหมือนกับเรา โอเคแต่ว่าเจอกับมิกสิบเก้าครับล็อกไปก่อน แล้วก็ลำอื่นๆครับ ช่วยลด damage ให้กับเพื่อน เปลี่ยนเป้าหมายได้ไหมเปลี่ยนเป้าหมายผมอยากเปลี่ยนเป้าหมาย ปึ๊บ เป็น เอ สี่ ครับโอเคเมื่อกี้เราเก็บมาได้ลำหนึ่งด้วยนะเนี่ย ลำนี้ไม่ได้ครับ โอเคเก็บไว้ก่อนเหลืออีกด้านหนึ่งครับเปลี่ยนไปใช้เป็น ไอ อาร์ แล้วก็มิกยี่สิบสามครับเพื่อนเรากำลังสาดอยู่เราร่วมด้วยและเรียบร้อยครับ แล้วก็สกายฮอค ยิงไป ไม่โดนครับเขาพุ อีกลำหนึ่งไป เออแบบนั้นแบบนั้นลำต่อไปครับ อันนี้ไม่น่าโดนเร็วเกิน แล้วก็ Fox Three ครับยังเหลืออีกนัดหนึ่งให้พี่แกละกันครับฟอกเกอร์เก็บไป เราถอยเลยนี่ไงเรียบร้อยครับ <laughs> เขาเรียกว่าคำนวณ damage มาเป๊ะๆแล้วก็ missile ไอ อาร์ ครับโอ้ไม่น่ายิงไปเลยฮะ เดี๋ยวเราไป re missile ใหม่ครับอันนี้ก็ยิงพลาดไป ฮิวเราก็สามารถเก็บได้ครับแต่ว่าค่อนข้างจะอยู่ไกลจากสนามรบนิดนึงผมก็จะไม่ค่อยเก็บนี่แหละคือถ้าเก็บได้ก็เก็บนะครับเก็บไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเก็บกระสุนแล้วก็พยายามอย่าตายเอานะครับโอเคแบบนี้ก็ล็อกไปครับ ระยะไกลๆนู่นมิกมิกสิบเก้าครับ โอ้โหเรียบร้อย <laughs> โดน ไอ อาร์ ของมิลาดหรือเปล่าลำนี้มิลาด สองพัน ครับผม ถึงแม้ว่าเราจะปรับความเร็วได้ตามใจนึกก็จริงนะแต่ว่าถ้าอยู่ใกล้ๆเราก็ dogfight ไม่ไหวครับเวลาที่ เวลาที่ศัตรูมันเข้าข้างหลังเยอะๆเงี้ย โอเคแต่แบบนี้สบายครับระยะนี้ โดนไหม โดนไหมโดนเนี่ย อีกลำหนึ่งปิดฉากให้ผมหน่อยอาร์ตวาร์คครับ โดนเรียบร้อยครับได้มาสอง kill แต่สกอร์ยังน่าเป็นห่วงอยู่เพราะว่า สิบสามต่อแปด ยังห่างกันไม่มาก เดี๋ยวผมหลบนิดนึง มีการล็อกเข้ามาครับ มายังไงดีเออแลกกันเข้าไปผมยังได้อยู่ผมยังได้อยู่ พลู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 เออไม่ทัน <laughs> จะหลบหลังเกาะไม่ทันครับเดี๋ยวผมจะต้องเม้มปากนิดนึงโอ้แล้วเจอเป็นไอ้นี่ด้วยครับ เจอเป็นอาร์ตวาร์คเก็บความสูงนิดนึง โอเคประมาณนี้แล้วก็หันกลับลงไปครับ Fox Three มิกสิบเก้าครับ แล้วก็มิกยี่สิบสาม ได้มาหนึ่งลำ ลำที่สองมาไหม ลำที่สองครับลำที่สามมาไหมลำที่สามครับผมโอ้โหหนึ่งนัดหนึ่งศพ หนึ่งลูกหนึ่งศพ มิลาสองพันครับเรียบร้อยครับสี่ kill กลายเป็นสิบแล้วตอนนี้เอาเรียบร้อยครับจบไปแม่ ไม่เกินสิบ kill สักทีนะครับได้มาสิบ kill อย่างมากสุดผมเคยได้สิบสองแล้วก็ปิดสกอร์ไปด้วยยี่สิบต่อสิบเอ็ดครับผมสกอร์ที่ทำได้เนี่ยก็คือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะครับอันดับที่สองเป็นมิลาสองพันครับแล้วก็ตามด้วยซูเปอร์เซเบอร์แล้วก็โดยรวมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้โอเคจบไปสำหรับเกมที่สามนั่นเองครับ